อืม ก็ให้เราจับเองก็ได้ได้แล้ว ไอ้น้องน้อง
มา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  แค่ไม่อีกในแพ็คหนึงปลากระป๋อง
เอาเนาะพี่น้อง ตัดภาพมีบันนี้ก็ฮอดจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมู่บ้านใหม่ๆแปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าว่าน บ้านนี่ก็ สิเอิ้นแปลกๆแน่นอนนึง บ้าน หลากวายพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าเอิ้น จึงเป็นมีแต่แนวดากกับดากบ้านนี่พี่น้อง เอาก่อนอื่นพี่น้องเด้อ กราบสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ประธานป้อง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบเจอกันกับบุตูนอยู่บ้าน หลากวายเนาะ อ่า เข้ามานี่ก็ ค่ำมืดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าลงทางน้ำเน อ่าไกลนำเที่ยวหรือว่าเพิ่นพาเลาะพาไปหาแจกเครื่องก็ อ่าดงดงลืมลืมๆ <laughs> อ่าทั้งเบา อ่าโอเล่เพิ่นเนาะแล้วก็ทีมเนี่ยทีมงานเบานุ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเกือบไปพ้นบัด อ่าผิด ล็อกผิดทางแน่หน่อยนึงแหละเนาะ เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยหมู่บ้าน อ่าแห่งนี้ สถานที่ก็แปลกๆอ่าพี่น้องอาจจะเห็นแล้วอึ้งเนาะประเภท อ่าบันไดพี่น้องเอ้ย เด้อบ่ตูนสีย่างไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปโชว์น้ำกัน มีตลาดกับดากพี่น้องเอ้ย เบิ่งบันไดเพิ่นนะบันไดขึ้นเฮือนขึ้นซ่านนะ เนาะขออนุญาตเด้อบ่ฮู้ว่ามีเพิ่นอยู่บ่นี่หลังนี่ แน่พี่น้องเอ้ยบันไดนะ อ่าตัดไม้เป็นลำแล้วก็ เอาแนวนี้โลดอันนี้เนาะ อ่า ย่านได้พี่น้องไอ้ทั้งประตูนย่านนี่เพราะว่าเด็กน้อยเนาะคำว่าใส่เสื้อ อ่าเสื้อผงเสื้อผ้าก็ไข่อยู่ โอ้หลายจัก เซลเซลอยู่ อืมนี่แต่ละ โอ้เสียงหมูห้องจิตจ้าจิตจ้าดอยู่
ให้เพิ่นใส่ช่วงใส่เสื้อนี่เด้อ
อ่า <laughs>
หรือว่าจะเอาบาบุญมาตุ้นเอาของเจ้าลงก่อนก็ได้
โดย
มันพวกมีมีพวกนั่นน่ะ
แนวอยากแนวอยากแนวกินเนาะ
รถไหม
โดย เอาสบายดีเด้อตั้งบ่เตียงโดยสบายดีสบายดี เบิดทุกคนเนาะ
แล้วก็ต่อมาก็เอาของบอลี่ก็ได้มันสวดโก้โก้
โดย ได้ได้ได้เนาะ เจ้าสบายดีเด้อ
เสื้อผ้าเท่ห้ามมวนเมิน อ่า ที่ขาดเท่
อืม โอ้ใช้ในบ้านเพิ่นอันเอิ้นเอิ้นลูกบ้านเพิ่นมาแล้วบ่ เออ เอาในบ้านนี่ก็ได้เนาะ สบายดีเด้ออ้ายเด้อ โดย พอดีว่าเฮาสิเอาน้ำเครื่องน้ำของมาแจก อ่าเป็นแนวอยากแนวกินนี่แหละอ่าข้าวต้มขนมเป็นมี อ่าทุกบ้านมีจัก หลังคาเฮือนอยู่นี่ สามสิบเอ็ดโอ้ อ่าอ่าอ่า มีแต่ว่า เนาะเด็กน้อยพี่น้องให้เพิ่นใส่ส่งใส่เสื้อเนี่ยเพราะว่าเขาทั้งช่อง YouTube แหละย่านมัน อ่าติด แรงขนาดพี่น้องยันผิดกฎเพิ่น โดย มีแต่ว่าอยากให้อ้ายหรือว่า ในบ้านนี่ให้เพิ่นจัดแจงอ่าอยากให้ไล่อยากให้ทั่วอยากให้ถึงเนาะแต่ละครอบครัวจังซี่นะอ่าอ้าย เนาะ สามสิบหลังคาเพิ่นอยู่เฮือนเบิดทุกคนบ่ในบ้าน อ๋ออ่าอ่าอ่า เอาเป็นแบบครอบครัวครอบครัวจังซี่เด้อ โอ้แซว แซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ว่าบ่เป็นได้พี่น้องไอ้มัน
อ่า
เพราะว่ามันสิเป็นยึงตะกู้นี่บ่ได้นะใช่ใช่บ่ได้
บ่แม่นเด้เนาะ อ่ามันคนละภาษากันได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย ลานแถว
ล้านแถวบ่ ล้านแถวล้านแถว
ลานแถวนี่แม่นเลี้ยง
เออ
ใส่เสื้อผงเสื้อผ้านี่เด้อเด็กน้อยเด้อ
มาเนาะ
ใส่ชงเลยเด้อบ่แก้เปยเด้อ
เนาะ อืม
โอ้โหท้องชวนเล่อยู่
เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเปิดรถ
อ่าโอเคโอเคมา
เอาข้างหลังลงก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยวลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามันเดี๋ยวมันขับมันมื่นก่อนได้พี่น้องเอ้ยเพื่อชิมเมื่อนี่
อื
อันนี้คือเอาแบบ
ม
แจกน้ำกันเลยพี่น้องเลย
โดย
แยก
ทั้งของเอ้ยเพิ่นเก่าหั่นแหละ
แม่นครับ
นะ
เจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวเก่า
เนาะบ่เป็นหยัง
ว่าจุดประสงค์มันก็จะเฮ็ดบุญนั่นแหละ
แมนแมน
คือเก่า
แมน
เอามาเรียงแถว
เออใช้ใช้ใช้
บ่แม่นได้ใช่บ่ได้ได้หรอเจ้าจะไป
บ่ได้ได้บ่ดี
ชิปปูนได้
แมน
เออ
ใช้ใช้ในบ้านเพิ่นนะ อ่าในบ้านเด้ย
หลังหนึ่งมีห้าปีแล้ว
เด้เพิ่นเลี้ยงเลย
อืมอ่ามีแต่ว่าเขาเตรียมเครื่องเขาเนาะ
ห้าปีสิบปีเนาะ
หลังคาหนึงนะบ่
หลังคาหนึ่ง ความทนน่ะนะ
อ๋อเท่าใดก็ห้าปี
ความหนา
หนาคักกะลีเนาะเพิ่นเฮ็ดนี่
แล้วความหนาพอดีนี่เนี่ยผม
อืม
เออมันก็บ่บ่บ่แน่นอนเสมอไปตัวนั้น
แม่นแม่น
เพราะว่ามันแล้วแต่ผู้ดูแลได้นะ
แต่คักเนาะเย็น
ครับเจ้าก็
โอเคมามา
เอาเบิ่งให้นี่
ไปไปไป ละจึงละจึงละจึง
ใส่ส่งให้แยกออกก่อนบอก
บอกคนไหนบ่ได้ใส่ถุงใส่เสื้อนี่ใส่
เอิ้นในบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ฮะ โอ้จักมันยังแล้วช่องมือยังบ่ได้มีมือสต็อกเลย อ่า บ่ได้มีมีมือสต็อกเลย
ไปเลย นี่แหละเอาพวกข้าวต้มขนมมี
เอามาเลี้ยงกัน เกะเกะเลยกันเพราะว่ามันนั่นมันใช่เกะกองลงรถ
เมืองละจึงไปบุ
มีตลาดได้บ่ดี แดดยังเนาะ
ไข่แล้วว่า
นี่ถึงนี่ก่อนเนาะ
เออ
รอแถวรอแถว
บ่แม่นบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
จะยึง
บ่ได้
จะจึงจะยึง
บ่
คนละเรื่องกันแล้วทั้งนั้น
บินได้บินได้บินรถทำเจ้าชีบิน
ผมบ่ยาวเนาะใช้ภาษาทั้งคือสิปูนเด้
ตะกู้
มันคนละชนเผ่ากัน
ตะกู้ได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 ้
อายุบ่ได้บ่จัก
จะน้อย
บ่จัก
จะโดยจะไส้
ทั้งนี้แต่ใช่
จะไส้
กินข้าวฮะ
คล้ายๆกันอยู่ด้วย
จะโดย
แต่ว่าจะคือกันเนาะ
จะดัก
จะดะ
จะดะ
เติมดัก
เดิมดักเดิมดักนี่คือหยัง
เติมดักบ่เป็นละเวนนี่นี่จะดัก
ไอ้ยังก็นาวไอ้ยังก็เอมเรียไอ้ยังก็
บ่แม่นไดอีกอันหนึงได
คนละคนละ
เอาคนละชนเผ่าอีกบ่นี่
เรียงคนละ
เอามาไกลนี่ใช่นี่เนาะ
เผ่า
เรียง
ตะเรียง
เฝ้าตะเรียง
เรียง
บ่แม่นกะเลียง
เอาจังซี่ซะบ่เตียงไปยืนอยู่ฝั่งบ่ตูนพุทธ มันจังหันหน้ามันจังเห็นกล้องเออ โอเค
โอเคมาได้ไหม น้ำบ่น้ำในแล้ว
น้ำพวกใน
เออปลากระป๋องปลากระป๋องแกะมา
มาผู้โดนก็มาแล้วเด้อโดนโดน โดนมาแล้ว
เอาให้เห็นคักๆเด้อ
คัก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 มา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  โดนมาแล้ว
เออนั่นแหละเออดีแล้วดีแล้ว
อันนั้นบอกให้เพิ่นเลี้ยงแขนอันนี้นี่นี่ช่วยบ่ผ่านนี่
บ่ได้บ่ได้
โอ้ยบ่ บ่มีก็บ่ได้เด้บ่มีนะโอ้ยเอาไปก่อนนี่ บ่ได้มาปลากระป๋องมา ปลากระป๋องมา
ระจึงระจึง
เอาช่วยเอาช่วย แกะมันแกะมัน
ให้แถวยาวๆนะ
คนให้มันต่อทั้งพุ่นละ
ใช้ผู้ใดบ่ได้ใช้นะ
มาแม่วัยรุ่น เอาเด้อเอาเครื่องเด้อมาต่อแถวเครื่องเด้อ วัยรุ่นวัยรุ่น
แถวแถวแถวโจไอ้ตั้งแถวเมีย
เฮ็ดหลายๆแถวเอาก็ได้ <laughs>
เอ้าขึ้นสูงแท้
บ้านจักมีจักเฮือนอันนั้นจักหลังคา ฮะ
สิบหลังคา
สามสิบหลังคา
สามสิบเอ็ดหลังคา
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดหลังคา
บ่ให้ในบ้านเราบอกว่า ให้เพิ่นเลี้ยงแถวนะได้บ่
แถวจะสมองจุ่มแถวได้จะสมองจุ่ม เออจัดแถวจัดแถวแบบนี้มานี่ มานี่มานี่มานี่ นี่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 จับจับบ้าจับบ้านี่
จับปลากันนะนี่
เออ โอเคโอเค นี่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 
ต่อต่อต่อ
เออ
คนต่อกันต่อกัน
เออมามาต่อมา
ไป
ต่อมา อ่าโอเคโอเคโอเค มาเลยมาเลยมาเลย
ต่อไปต่อไป
ใส่ส่งใส่เสื้อแน่ผู้ใดบ่ที่ใจนั่นทึ่งกัน
เอาอีกแถวไหมแถวไหม
ตั้งแถวมาอีกตั้งแถวมาอีก
เออเข้ามานี่ละเออต่อกันนี่มานี่ต่อนั่นมานี่เออ
ได้ละ
ต่อกัน
เอาผู้ใดบ่จัดแถว
กันพุ่นเด้อ
มาพี่ถามมาจัดแม่มาจัดแม่
โอ้ยรับ
มามามาเอาได้ได้บ่ได้
ต่อกันต่อกันเป็นแถว
บ่ได้เอาลีลาอะไร
เอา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 
รอแถวรอแถว
น้ำน้ำ
มามาเกน้ำมาเกน้ำมา
แจกรถก่อนแกะแล้ว
โอเคโอเค นี่มาบักละนบมือเด้อ
ยกมือเด้อ
นบมือเด้อลูกเด้อ
ไปไล่แล้วออกไปพุ่นมานี่
เออได้แล้วออกไปพุ่น
เด้อยืน
ได้แล้วออกไปพุ่น
นมมือนมมือนมมือใส่กล้องเด้อนบนบ
อ่า โอเคโอเค
อ่ะ
หมู่บ้านใหม่เนาะหมู่บ้านดากวายพี่น้องเอ้ย แจกข้างแรกแหกมานเนาะ
มาครั้งแรกก็เจอดากเลย
ระวัง ระวังดากวายเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยปลากระป๋องเนี่ย
อะไรอ่ะ
แจกกันไป
ยายก็เราให้กันยาก
เออ
นมมือล่ะนมมือ
ไปยืนถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
เย้
มาครั้งแรกก็เจอดากใช่แล้ว
มีแต่ดากแถวนี้ ดากวายดาก
โอเค
จึง เนาะ
นบนบเด้อนบเด้อนบเหลี่ยมเด้อ
นกกระเลียม
ล้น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 โอ้ย
โอ้นกนกงามนกกระเลียมนกกระเลียม
โอ้รับแล้วพุ่นนะ โอ้รับบ่นะ
รับเลย
รับแล้วบ่เตียง
รับรับแล้วรับแล้ว เครื่องของเขา ประชาชนหลายเติบเนาะประชากร ผู้โดนเนาะกับบินบริจัก น้องโงกอยู่ ผู้ ผู้เงี้ย
เบ็ดก่อนแล้วก็ได้
ผู้ ผู้พี่น้อง
เลยยับแม่มาใกล้ๆเด้อ
ขอชื่อเลยเนาะ
เล็กน้อยนะมาก้อนเล็กน้อยนะ
วายผู้ชายชง ข้างหลังเจ้าหัน
ระวังตัวบ่ใส่ส่งให้เลยเด้อ
ระวังเลยเด้อ
ปิดอยู่แล้ว
ครับแจกจ่ายที่
น้ำเล็กแค่มาลูก
น้ำน้ำนี่
น้ำบักละเอามือ เอาบักละอีหละนะ
โอ้
ลงมาพี่น้องเลย
ทำเวลาทำเวลา ลงมาแจกน้ำก็ได้เจ้านะ จะนอนมันคำ ลงมาแจกรถ
แกะแกะ อ่ะมามามาเข้าแถวเนี่ยเข้าแถวเนี่ย
แล้วแถวแล้วแถว
มามา เบิ่งไปนั่นแหละแบบ นี่ เอาสิดุ้งดุ้ง เอา
เข้าใจนะ
เออ มา
อ่า
ค่ะคุณเด้อ
มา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 
เครื่องใช่นี่ เล็กหมดนี่
มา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 เด้อเข้าแถวเด้อ จะบอกคนจะพ่อเมื่อเด้อผู้ใดแล้วเด้อเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายห้อย
อะไรนะ
อำราชื่ออำราชื่อเด้อ
ยังอยู่บ่
เราเอาอย่าง
ให้ฉันนี่ก็ถามเหรอ
ฮะถามมาได้นะบ่ มา เออปลากระป๋องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ๊ะ
เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นบ่มีตลาดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
ในการเข้าถึงหมู่บ้านเพิ่น
เอาใจส่งเลยเด้อจริงๆเลยเด้อ
อ่าเอาเอาให้เราไปก่อนแล้วบ่ใส่ส่งนะ
เออ
เอา
นะ
เอาให้เราก่อน
เออให้ผู้ประชาชนกัน
ในผู้ไม่ได้ใส่ส่งนี่บ่โอเค พอย่านเลยพี่น้องเลย
ข้าวของพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั่วถึงนี่แหละ มีน้ำน้ำหวานเนาะ มี ปลากระป๋องมาเตียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ครบเบิด
อ่า
ทุกคนเลยพี่น้องเนาะในการแจกจ่าย
อ่ะเอาละโอ้
รอบนี้ก็เปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนเส้นทาง
อันนั้นแล้วก็ให้เพิ่นออกก่อนบอกให้เพิ่นออกก่อน
ได้ ได้ได้เราจะเอายับมาก่อนเด้ออ่าเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ส่งสินะ
เพิ่นบ่ใส่เสื้อผ้าเนาะ
เออยับยับนะ
แปลกตา
ได้ได้แล้วบ่เจ้า
ในการใช้ภาษาก็บ่คือทางนั้นเนาะเนาะ
เฮ้ย แมง
ยาก
แมงโคนะ
ได้ได้แล้วบ่
เบิดแล้วบ่
ยัง
เบิดแบตแล้วบ่โดนนะ
เอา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  ลายดีเนาะ
หลายพอสมควร
ไป เพื่อนลายก็ได้หลายคน
หลายก็ได้หลายคน
มามา
เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดนา
มีสองห่อ พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ปลากระป๋องแล้วก็นม ขนม
พี่น้อง
เอาให้ไปตู้แล้วแน่นี่ เอาแล้วบ่ให้มาเอาอีกเด้อ
บ่ได้ได้เนาะ
เบิ่งเด้อเบิ่งช่วยกันเด้อ
บ่ได้ได้เฮ็ดจังบ่ได้
โอ้ยแก่สิ้นได้แล้วบ่
<laughs> แก้ชินใช่เลยบ่ เกิน
แป๊บแล้วก็สิเบิดก่อนจักพี่น้องเนาะ
นะพวกเรา
ทางมาใหม่เนาะ
ใช่บ่นี่ ได้บ่
เพราะว่าอากาศก็
เออ ขอโทษ นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ได้กระถ่ายอยู่พุ่นเด้อ
ไปพาเราไปบัดนี้
โอ้ยถ่ายพุ่นเด้อ
เอาใจจะเก็บเอาแบบนั้นได้ไหมจะเก็บแบบนั้นได้แล้วก็
ได้แล้วก็ย่าเด้อ ได้อันในในบ้านเบิ่งให้เฮาเนี่ยเด้อ
กันสองคน
ผู้ใดได้แล้วก็ย่าเด้อ
เอาผู้ละชุดเด้อ
ได้แล้วเอา
นี่กล้องนี่จับอยู่นี่คุณคุณ
เพราะว่าอยากให้มันได้ทุกไล่กันทุกคนน่ะนะ
เออ มามามา ผู้ใดได้ได้
เออแม่เบิร์ดแม่เบิร์ดจิ้วโจ้เด้อเด้อเลอะเฮามาน่ะ
โอเค
ใช่ เมื่อยแล้วบ่โอ้พอโดนเขาลงเลย
แบดแบดเด้อ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องบ่
โอ้ย
ยังครับบ่
ยังอยู่
เลี้ยงแถวกันแน่เลี้ยงแถวกันแน่เด้อ
แถวร่วมบ่ฮู้ว่าไผได้บ่ได้บ่
เนาะแน่มึงนำเด้อ
อืม
ได้แล้วก็ โอ้ยผู้ได้ก็ท่าท่าอยู่นอกเด้อ
บอกในในบ้านได้บอกคนต่อแถวแน่
อืม ป้าจะเป็นไผ่ต้นมินจำ <laughs> กลุ่มเลย มินบ่น้องเมฆ <laughs> ว่าขอไป
ยังเอาบ่ดิ
ขอไปนะ ไม่กิน <laughs> ไม่กินมันรบกวนกลุ่ม จ้างไปยังไม่ โอ้ย
พอก่อน
ใช้เบิ่งหัน
เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวเพิ่นเอาเพิ่นก่อนจังแกะ
มา แค่มีนะแค่มี
เอาทำหน่อย เออมา โอ้เต็มเดี๋ยวไปบัดนี้
เมื่อ
ก็ผักอร่อย
เออแรงเด้อ เอาเอา แรงเด้อ
ให้วัยรุ่นในวัยรุ่นกำลังมา
ปลากระป๋องเด้อ
น้ำบนละแค่แค่น้ำ
น้ำน้ำไม่ต้อง
มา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 
น้ำปลากระป๋องเด้อ เอามามามา ปลากระป๋อง
นายาเอิบนายา
เออมามามา
ได้แล้วพ่อ ยังอยู่บ่เอายังอยู่มาเอามา
เป็นช่วงเป็นตอน เออ
ตามของนั่นเลยคนสต็อกตับ เอาเลย เอาเลย
ยังบ่เจ้ามา
ว่า
อืม ก็ให้เราจับเองก็ได้ได้แล้ว
ควรอยู่
ไอ้น้องน้อง
มารุ่นตีนรุ่นใครทำได้ล่ะ
มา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 
แกไม่อีกในแพ็คนึงปลากระป๋อง
ยังบ่ทันได้หรอย่างมาเด้อ
เอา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 
โอ้ย เอาเจ้า
พอแล้วพอแล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วก็
โอ้ย
คิดก่อยเนาะ เห็นเลย
เอาบ่เอาได้หรือบ่
เอาผู้ยังทันได้เด้อ
คนนี้
ได้ได้แล้วเจ้า
มาแล้ว
เจ้าได้แล้วให้แล้ว ให้แล้วให้แล้ว ชื่ออยู่ชื่ออยู่ให้แล้วโอเคครบไปแล้วยังน้ำเบานี่ได้
เอาล่ะโอเค
จื้ออยู่เนาะบ่ได้เด้
จำได้จำได้ ฮะ เจ้าบ่
เออเดี๋ยวให้
ให้น้ำหลัง ได้ครบแล้วบ่ครบแล้วครับครบแล้วเนาะ
มาขอถ่ายรูปนั่นแน่
เอามาเลี้ยงกันแน่มามามาร่วมถ่ายรูปเลย
มา มาเบิดลานมาเบิดฮาน
มาพี่มาไปรุ่นไปรุ่น
เออเก็บลึกเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
เจ้ายังบ่ ยังบ่ทันได้เพิ่นว่า
เอาให้แล้วเนี่ยให้แล้วเนี่ย ก็สิให้ได้ฮะ เราให้ได้ฮะ
เอาให้บ่ได้
พ่อให้ใจเย็นไหมตู้
โอเคเนาะวันนี้เนาะโอเคเนาะ มามามายับ
มายับเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ยับเข้า ฮะ
รอหน้าไว้รอรอรอหน้าไว้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวผู้ท่านได้จังว่ากัน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเอา
โอเคโอเค
เอานี่ไล่นี่ก็ถ่ายรูปเด้อ เอานี่ถ่ายรูปแนมกล้องเลยเด้อ
เอาแนมกล้องแนมกล้อง
เอามาเลยมานี่เดี๋ยวมันกล้องเด้อเดี๋ยวมันกล้องเด้อ
คือมืด
หน้าหน้าหน้ารอหน้าดื้อหน้าดื้อสิบบ้านเลยเนาะแซมกันมากันมา สีดื้อสีดื้อมก็
เอาขอบริแคปได้ไปแคปเอาเด้อ เจ้าคุมเฮ็ดได้ อืม
โอเค นมมือเด้อนมมือเด้อ
จับเลยจับเลย
นบมือนบมือนบมือ
นบ
นบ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 
ไปอยู่ ถ่ายเลย
เออเอาบ่เป็นหยัง อืมเอาเอารถเอารถเอา
ยำมาพี่จะได้ไหมยำมา
บ่แม่นวิดีโอบ่นะ
บ่ถ่ายรูป หนึ่งสองสาม
ไปแล้วให้แล้วเด้
อ่า
อ่าโอเค น่าจะพอได้แล้วแหละเอา
ได้เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคเด้อโอเค
ขอบใจบอดี้หลายๆเด้อ
ขอบใจแห้งๆขอบใจแห้ง
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
เอาแล้วแล้วบ้านนี้เนาะ
เอาเอาเนี่ยกินมาไว้นะมาใหม่
อืม
โดยเดือนที่อันที่ต้าเลย
เอาเสื้อผ้า
เอามาบ้านนี้ทั้งในบ้านบ้านนี้เนาะ อ่า <laughs> เดี๋ยวเอา ต้มขนมมีให้ในบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเนี่ยกินมาไว้ก่อน มาไว้ตัวนี้ก่อน
อ่ะพี่น้องเอ้ยให้ทั้งอ่าในบ้านเด้อตัวนี้เด้อโดยโดย
โอ้ในบ้านได้เจ็ดหนึ่ง
<laughs> อ่ะโอเคบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะทางประตูนก็ อ่าได้นำเครื่องนำของก็แจกจ่ายอยู่ในหมู่บ้าน อ่านี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ อ่าทางประตูนก็ได้เป็นเกียรติพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณทั้ง อ่าพี่ศิริวัลหรือว่าเอื้อยศิริวัลอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่ได้ให้ทั้งน้องเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ ทางบ่ตูนก็ขอให้ทั้งเอื้อยและ อ่าครอบครัวจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุได้ความไข่อย่าสุมีเรื่อยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงทั้งใดบ่ว่าเอื้อยเสียธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จตลอดปีและตลอดไปเอื้อยให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเรื่อยเด้อเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนน้ำร่ำในรวยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาขอตูนขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อเนาะเอาเอาค่อยทยอยเอาลงเนาะเดี๋ยวไว้รอบหน้ารอบในแจกกันอีกไหมพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ